สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ nakarin castgame นะครับ มาถึง Far Cry กันอีกแล้วนะ เพจอะไรวะ ไม่รู้ครับ เพจ5ไม่ก็6ไม่ก็7เนี่ยนะ ผมคิดได้แค่นี้ โอเคฮะ มากันต่อเนี่ย เดี๋ยวตัดแล้วจะถึงไวๆครับ โอเคครับ มาครับ มากันต่อเลย อันนี้นะครับคือต้อง เดี๋ยวดีสโทรหาเรานะครับ
Hello?
ให้เราไปครับ
Boss captured me. I made it out with Lisa, but he still has the others.
โอเค ครับ
I'm not strong enough to get them out.
โอเคครับ
All right.
โอเคครับ ตอนนี้เราคุยกับดีนิสนะเรื่องไปหาคน ที่รู้นะครับ
What have I gotten myself into?
เราจะไปครับ มันจะไป มันบอกนะ อาจจะช้าหน่อยงั้นผมจะตัดเลยนะเพื่อความรวดเร็วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ โอเค เราจะไปกันแล้ว เสียงนั่น โว้ว โอเค ดักคาสินเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้มันให้เราไปตามมันนะ แต่ผมรู้ไม่ต้องไปตามมันนะ ไปนู่นเลย
Don't delay. You'll get close. Dennis, you want an outsider in here?
I found the one with enough faith.
Get that.
Berhenti.
เฮ้ย ท่านผู้ชม ท่าน ครับจำผาแรกได้ไหมครับที่ ผาแรกที่พี่ตายกับนำเสนอนะครับ
Telling you about.
ท่านจำตอนที่เราจำไปเอาโทรศัพท์ได้ไหมแล้วมันมีรูปแล้วผมบอกช่างมันเถอะ ท่านนะครับ
No, I
ใช่คนนี้ไหมเนี่ย ผมว่าใช่นะฮะ มันคล้ายไอ้นกขุนทองเลยอะ เราจะไม่สนใจครับเราจะตัด cutscene เลยนะ โอเคครับตัด cutscene เนี่ย โอเคครับเราจะบทตอนนี้นะครับคือไอ้ นั่นนะมันชื่อคิส ซิล่าเนี่ยมันให้เราดื่มยาเลยไหมวะ ตอนแรกมันไม่เอาอะไม่อยากช่วยเราแต่เราบอกพี่สักอย่างอะ มันให้ขวดนี้มาเราได้กิน
Spend our whole lives
เฮ้ย
Imagine how quickly you can succeed if you just take what you want.
อ๋อ โอเคเราจะตัดนี้ไปกันครับ โอเคครับ โอ้ โอ้ หึ บ็อกดิ้งไพ่โป๊กเกอร์ หรือเปล่า ไรลี่ หัว เห็น ไรลี่ เอาเฮ้ย
Wait! What the hell?
สีวิไลมาก อืม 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 สีวิไลอีกแล้วฮะ นั่นมัน อืม อืม เฮ้ยติดดาบในตำนาน นี่มันดาบที่พี่เอกกำลังจะเล่นอยู่ไม่ใช่หรือ โอ้ ยอด โอ้ fuck fuck โอ้ fuck จริง ก็ตัดเลยนะ ให้มันสักให้เรา
So, my friend.
โอเคนะครับ แล้วก็รู้ ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่า ไลลี่นะครับ เป็นน้องชายของเรานะครับ โอ้ ผมไม่รู้เลยนะ โอเคครับ วันนี้ผมขอจบเพจนี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าผมจะนอนนะครับ See you again today นะครับ เจอกันนะเด็กๆนอนฝันดีนะนะจ๊ะ